ไม่แต่ขนลุกตรงไหนดีวะ คือมาที่สถานที่จริง
แล้ว
ได้
แต่พี่พจน์แป๊บนึงนะ
ลงฝั่งนี้เลย ลุงลงต้อง
แกล้งนะเนี่ย
ไม่ต้อง
แกล้ง โอเคได้ไหม
สูงเกินไป
อ้าว เชี่ย อ่ะแล้วกูอ่ะเอาอันนั้นมาให้กู
เอา
เชี่ยแล้วมันขึ้นไปยืนบนนั้น
เอาตัวรอดด้วยก่อนเอาตัวรอดด้วยก่อน
คีบตัวละคร
พี่พออยู่ตรงกลางเลย
แล้วพี่พศอ่ะ
แถวหน้าแถวหน้า
เห็นไหมเห็นไหม
มันสูงกันหมดเลยนะ
ไล่แล้วนะคะทุกคน
ไลแล้วนะคะไลแล้วทุกคนไม่พูด
เห็นไหม เออพี่ลงเดินมา
เดี๋ยวหนูยืนขยับไปตรงกลางได้ไหม
อ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาบล็อกไปกันได้ไหมเอาบล็อกไปกันเอาบล็อกเหมือนกันอ่ะเหมือนกันไปกันหนึ่ง เอาไปบล็อกเลยยืนสามคน
ไม่มีมันต้องมีบอกไป
เออมี
วีแล้วนะวีแล้วใช่หรอกเดี๋ยวระเบิดลงนะพวกมึงนะ
อันนี้ไม่ต้อง
มา
อันนี้ไม่ต้องหรอกมือยืนนี้
มันไม่เห็นหนู
มันไม่เห็นหนู
มึงลองยืนดู
ถูกเขาลองแล้ว
ลองแล้วไม่ลง
ไม่เห็น เขาลองกันแล้วก่อนพี่ใหม่ ตบกับกูไหมตบกับกูไหม
เออเจ๊แต่เอาไง
ไม่ใช่ความรุนแรง
เอาไง
เดี๋ยวพี่ลงล่วงไปเนี่ยมาพาดแดกเลยนะ
ไม่ใช่ความรุน
จริงด้วย
แค่ไม่ใช่ความรุนแรงค่ะ
ไทย
แต่ว่า
ไฟมีอยู่ไฟมี
โอเคมา
พี่โพสพี่บอลรออยู่อีก
คู่ปรับคู่ปรับ ตัวโดนตีเลยเนี่ย
แล้วทำไมไม่เอาหมูหันมาด้วยล่ะ
จ้า
แบกหมูหันมา
เดี๋ยวนะ
ยังไม่มีโอกาสได้ไปไง
เอาไว้ไว้ข้างพี่พศยืนได้โอเค
เอามานนท์
มา
อ่ะ มันติดขาพี่
มาเลยนี่
พี่พศพี่พศพี่พศอันนี้ค่ะ
น็อตมีนะก็เต๋
ไม่ใช่น็อตมีไฟมี
ใช่น็อตมีด้วยไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน
มาไป
โอเค อ่ะพี่พศค่ะสำหรับซีนนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยโดนอะไรมาคะ
ก็ต้องโดนนะครับเพราะว่าคนให้ความร่วมมือเยอะมาก
เออ
กระเทยไทยให้ความร่วมมือเยอะมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้สนับสนุนให้กระเทยตีกันนะเราแค่ ให้เห็นความสามัคคีของคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแบบคนไทยถ้าโดนรังแกเนี่ย เราก็ต้องสู้ยิบตา
อืม
แต่ทีเนี้ยเขาไปอ่ะเขาคงไม่ได้ไปเจตนาฆ่าเราเขาคงไป ให้เห็นว่าอย่ามาหมิ่นอย่าศักดิ์ศรีกันนะใช่ไหมช่วยพูดหน่อย
คือจะบอกว่าพี่พศเนี่ยไม่ได้สนับสนุนความรุนแรง แต่เพียงแต่ว่าแค่อยากจะถ่ายทอดตรงเนี้ยให้ ทุกคนได้รู้ว่าคนไทยเนี่ยเวลามีอะไรแล้วคนไทยไม่ทิ้งกัน
อ่า
แต่เจ๊ก็ทราบข่าวมานะ
ว่า
เจ๊แต๋ว
ข่าวล่า ข่าวล่ามาไว
ยังไงเหรอ
กระเทยฟิลิปปินส์1,000 กว่าคนกำลังซื้อวีซ่ามา ที่เมืองไทย น่าจะถึงประมาณอาทิตย์หน้า
จะมาดูหอแต๋วแตกเหรอคะ
จะมาลุยพวกมึง
จะมาดูหอจะแตก
ดูหอแต๋วแตกจะมาดูหอแต๋วแตกในวันที่ 14 นี้
แต่ว่าในหนังจะเห็นอะไรบ้างคะ
เออ
อันนี้เหรอครับ
ซีนที่เพิ่มมา
ในหนังก็จะเห็นว่าความสนุกของหอแต๋วแตกแหกสัปหยดแล้วก็ซีนนี้ก็จะเห็น
unseen อันนี้ unseen เลย
เดี๋ยวดูต้องไปดูเองเพราะบอกไปเดี๋ยวคนไม่เซอร์ไพรส์
ใช่ใช่
แต่ว่าเนื้อเรื่องมันจะลิงก์กันได้กับที่ถ่ายไปแล้วใช่ไหม
มันต้องไปดู
เชื่อเถอะไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่พจน์อานนท์ทำไม่ได้
มันเป็นความกดดันไหมพี่พลเพราะว่า 14 จะเข้าโรงแล้วแต่ว่า
ไม่
ยังอยู่ตรงนี้กัน
ก็ถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปตัดใส่
ไม่ผมบอกตัดวันนี้เลยนะถ่ายปุ๊บตัดวันนี้เลยเพราะต้องไปลงเสียงลงอะไรอีก
เรานัดคนตัดไว้แล้วตี 3เพราะเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จเอาไป daily เสร็จแล้วก็ไปตัดเลย
แต่รับรองลิงก์กันแน่ๆลิงก์กันได้อยู่แล้ว
แล้วสมมติว่าพรุ่งนี้มีตีกันอีก
ส่งก่อนเซนเซอร์ทัน
พรุ่งนี้มีตีกันอีก ก็ถ่ายฉากมันวันมะรืน คือตีวันนี้ถ่ายฉากมะรืนนี้พรุ่งนี้ถ่ายเป็นสลับกันไปมึงตีกูก็ได้กูก็ถ่ายได้ทุกวัน
เอาเรื่องกอนเซนเซอร์ก่อนพี่พศคิดว่าจะส่ง
อ๋อกล่องเซนเซอร์ก็นัดวันเซนเซอร์ไปแล้ว จริงๆหนังเรื่องนี้เซนเซอร์ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ผ่านได้ 15 บวก แต่ตอนนี้เราจะไปขอเซ็นเซอร์อีกรอบหนึ่งโดยที่จะเอาฉากนี้ใส่เข้าไป เราจะขึ้นได้ว่ายุติความรุนแรง กระเทยไทยยุติความรุนแรง
ด้วยฉากตีกัน
ในฐานะนักแสดงลำบากใจไหมคะกับแบบบทก็อาจจะไม่ได้มีอะไรแบบเพิ่มเติม
ไม่เป็นไรวันนี้เจ๊มีบทบาทเป็นห้ามอย่างเดียวเท่านั้น เจ๊จะบอกว่าห้ามใช้ความรุนแรง
แต่ที่หนักใจ
ห้ามใช้ความรุนแรง
แต่ที่หนักใจคืออีนี่
แพนเค้กทำอะไร
จะเป็นตัวน็อตมีไง เป็นตัวน็อตมีไงคือตัวรับตีนไงตอนแรกคิดว่าเอ้ยพี่พจน์บอกโก้เดี๋ยวจะมาถ่ายเนี่ยอันนี้นะคิดว่าจะเป็นอีแพนเค้กแล้วก็จะมาจับเจ๊แต๋วเพื่อจะมาลุย no มึงเป็นน็อตมีมึงตัวรับตีน
ปกติพี่พจน์ไม่มีปกติพี่พจน์ไม่มีบทไม่ใช่
คือวนพี่อะไรเนี่ย GPQ LBT เบาๆหนูหน่อยนะ คือตอนเนี้ยเมียไปต่างประเทศกลับมาขอให้หน้ามันยังเหมือนเดิม
พี่โกกลัวผิดคิวไหมเพราะว่าอะไร
โอ้โห แล้วจริงๆเอาตรงบางคนก็ไม่ใช่นักแสดงจริงๆไง คือรบกวนคุณพระนนท์แหละกำกับให้ดีว่า เอาแค่ไหนอะไรยังไงคือไม่ใช่ว่าสั่งคัดแล้วแล้วบางคนไม่รู้ก็ยังตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ ก็คือขอให้เหลือซากกลับบ้านมั่ง
ศอกเข่าหมัดกลัวอะไรสุดคะ
แต่เอาเป็นว่าฉากเนี้ยเอาเป็นแบบว่า ไม่ให้มันดูเป็นความรุนแรงก็แล้วกัน
เพราะว่าเรา
ไม่ใช่ความรุนแรง เราเป็นกระเทยไทยค่ะ
มากันเยอะประมาณ 200-300 คน
จริงๆคือต้องบอกก่อนว่าด้วยตัวหนูเองหนูได้ดูข่าวแล้วก็ หนูรู้สึกขนลุกนะ แล้วพอพูดคำนี้ ถ้ากรุงศรีมีกระเทยไทยรับรองว่ากรุงศรีไม่แตก จริงๆอันนี้คือแบบโอ้โหแบบ มันมากันแบบว่าเหมือนมืดฟ้ามัวดินแล้วก็แบบ
เป็นกระเทยไทยที่เหมือนเป็นรักกันมากอะรักกันน่ะเพราะว่ารักใครเอ่ยอะไรขึ้นมาเนี่ย แต่ถ้าเป็นกระเทยไทย ฉาก
ก็แค่ดู
กูว่ายืนดูกันดีกว่า
คือตอนนี้ก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่ากระเทยอ่ะมันจะมีความแหม่งๆกันว่ากูสวยกว่ามึง มึงเลิกกับกูเหรอจะมีความอิจฉากันนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าพอเอาเข้าตาตัวจริงๆคือเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันหนูเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน
พี่รู้สึกยังไงคำว่ากระเทยผ่านศึก
โอ้โห
วันนี้
4 มีนาทุกๆปีจะเป็นวันกระเทยผ่านศึก บอกเลยหนูว่าเป็นสถาปนาเป็นวันกระเทยไทยไปเลย จริง
หอแต๋วแตกก็รวม moment นี้เข้าไป
ๆคือหนูอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกถ้าใครทันเมื่อ17 ปีที่แล้ว จะรู้ได้เลยว่ามันเป็นเหมือนศิลาจารึก การบันทึกเหตุการณ์บ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นกระแสสังคม
เดี๋ยวไฟ
เป็นกระแสโลก
พี่บอลอยู่ตรงนี้ก่อน จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
คือทั้งเมื่อก่อน
เดี๋ยวจะไปไหนเหรอจะไปทำงานเหรอกูไม่เคยเห็นมึงทำเหี้ยอะไรเลย
จะไปห้องน้ำ
ยืนด่าอย่างเดียวไม่เห็นกำกับอะไรเลย
คือหนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่มันดัง
ได้
ในกระแสโซเชียลหรือว่า ในสังคมโลกตอนนั้นตุ๊กตาบลาย
เป็นภาคแรก
ไม่
ภาคสอง
ภาคสอง
ภาคสาม
แล้วก็มีลูกคงลูกเทพ แล้วก็มีโกโกวา โกโกวา
เอาแล้ว เขาซ้อมคิวตีแล้ว
ชิบหายแล้วกู
คือแบบว่าอัปเดตตลอด
อัปเดตตลอด
คือหนูอยาก
ไม่อัปเดตได้ยังไงอ่ะเขาเหตุการณ์เกิดเมื่อวันซืนนี้วันนี้ถ่ายแล้วอ่ะ
แล้วค่าตัววันนี้ยังไง ได้ตังค์ไหมนี่
ยังไงเคลียร์กันก่อน
เอาอย่าหาไม่พูดถึงเรื่องเลย
ไปแล้ว
โพส
ไปแล้วไปเข้าน้ำแล้ว
โพสกูได้ตังค์เพิ่มไหมวะ
ไม่ใช่ไอ้ตังค์ไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดอะไร ส่ง เรียก ambulance ไว้ standby ได้ไหม
โรงพยาบาลอยู่ใกล้
อ๋อใกล้โรงพยาบาลเหรอโอเคโอเคปลอดภัยปลอดภัย
อะอย่างเขาบอกว่าภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายแล้ว
ไม่จริงค่ะอย่าไปเชื่อมันมันก็สร้างกระแสไปอย่างนั้นแหละกูเห็นมันภาคสุดท้ายมา3-4ภาคแล้วจำได้เปล่าภาคที่มี
ปลัดขิก
ปลัดขิกอ่ะภาคที่มี
เป็นยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
ภาคนั้นคือ
มันประกาศเลยภาคสุดท้ายไม่ทำแล้วพอมีคนเอาตังมากองให้มามันก็ทำต่อ
ไม่ภาคนั้นคืองอนกับหนู พี่พจน์ยังงอนกับหนูก็แบบว่าตุ๊บป่องตุ๊บป่องกันแล้วแบบว่า เขียนให้มึงตายแม่งเลย ภาคสุดท้ายกับพี่แพนเค้กแล้วก็ตายก็ตายก็ไม่ได้ว่าอะไร
มันงอนกับมึงภาคนั้นเหรอมันงอนกับกูทุกภาค เพราะ ขับรถหนีกองถ่าย
นี่คือขับรถกลับบ้านโดยที่แบบว่า
ไม่บอก
พี่ลงเข้าถ่ายฉากอ่ะไปไหนกลับบ้านแล้ว
ไปเรียกพี่ลงเข้าฉากกูขับเลยไปประมาณ10 กิโลแล้ว
นั่นแหละคือภาคนั้นน่ะคือหนูก็แบบก็งอนกับเขาแหละแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นมึงงอนนะใช่ไหมกูเขียนมึงตายเลย ต้องภาคสุดท้ายปรากฏว่าพอไปทำหนังแล้วไปเสนอที่ไหนเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากได้หอแต๋วแตก ทำเรื่องนี้ไปเสนอไม่เอาอยากได้หอแต๋วแตก ก็ เดี๋ยวก็มาเล่นหอแต๋วแตกพี่หน่อยนะ ก็ภาคที่แล้วมันตายภาคสุดท้าย ยมทูตจับผิดตัว
ก็เรียกว่ากลับมาเพราะว่า
ของมึงโทษเฉยๆเหรอของกูเงินเด้งเข้าบัญชีแล้ว เงินเข้าแล้วนะพี่ลอง
เอางี้หนูบอกเลยนะเป็นนักแสดงคนเดียวของโลก ถ่ายเรื่องนี้มันเอาเงินเรื่องหน้ามาใช้แล้ว หนูแปลกใจมากกับพจน์อานนท์นี่คือหนูบอกพี่ลง
ไอ้เงินหอแต๋วแตกเนี่ยหมดแล้วนะหมดไปแล้วตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้วนี่ตอนนี้เอามา500,000
อุ้ยค่าตัวเยอะจ้า
500,000นี่ไม่ใช่เต็มตัวไม่ใช่ ครึ่งหนึ่ง
โอ้ยเอาแล้วได้แสน
เล่นเหมือนกันคิดเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันได้80,000
500,000นี่ไม่ใช่เต็มเรื่องนะครึ่งเรื่องด้วยนะ
ดอก
เอามาเรียบร้อยแล้ว
ยอมไหมคะ
ยอม
แต่ที่เรากลับมาทั้งหมดก็คือเพราะความรักแหละพี่เบย์เขา
ไม่ใช่เป็นความผูกพันกันพจน์อานนท์โก๊ะตี๋ จตุรงค์มันเป็นเหมือนพี่น้องกันแล้วด่ากันได้บางทีมันก็ด่าลุง บางทีมันก็ด่าเจ๊บางทีมันก็ด่าโก๊ะบางทีโก๊ะก็ด่ากันไปด่ากันมาแต่ก็ทำงานกันไปตลอดเวลา
เวลาเขาด่าเขาด่าแรง
ไม่ทำให้งานเสีย ด่าแรงไหม ไม่เราด่ามันแรงแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยกล้าด่าเรา
พี่พจน์
แต่ลับหลังด่าเราแรงมาก
คือ
มีคนบอก
ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่วันแรกที่หนูรับเล่นเรื่องหอแต๋วแตกเมื่อสมัย 17 ปีที่แล้วเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังทางเลือก หนูคิดว่าเฮ้ยมันเป็นหนังเพศที่3อ่ะ มันจะมีกลุ่มคนดูเหรอวะถูกไหมมันเป็นคือปรากฏว่า 17 ปีผ่านไปเชื่อไหมว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกเนี่ยทำให้หนูมีชื่อเสียงที่ญี่ปุ่น คนนักศึกษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวมึงไปญี่ปุ่นคนดังเลยเหรอ กูไปญี่ปุ่นเดือนกว่าไม่มีใครรู้จักกูเลย
หรือว่าต้องแต่งแบบนี้หรือเปล่า
ต้องแต่งเหรอวะ กูจำไม่ได้ไปถ่ายหนังเรื่องญี่ปุ่นไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะ
จริงเหรอของหนูเนี่ยนั่งรถไฟไปญี่ปุ่นอ่ะแล้วเด็กแบบประมาณแบบ14 15
เขาเรียกว่า
ติมาแต้แล้วก็ ให้แป้งแก้กา แล้วก็ แป้งแก้กา อแต๋วแตกโหหอแต๋วแตก คนญี่ปุ่นรู้จักหอแต๋วแตกแล้วณปัจจุบันเนี่ยเวลาหนูเจอคุณพ่อคุณแม่นะบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเป็นหนังกระเทยถูกไหม ตอนนี้กลายเป็นหนังครอบครัวไปแล้วนะ หนูเห็นเด็ก7 ขวบ8 ขวบจูงมือกับคุณพ่อคุณแม่บอกนี่พี่แพนเค้กลูกชอบดูมากเลยดูกับผมดูหนูรู้สึกว่าเฮ้ยพอ
ไม่ใช่เฉพาะกระเทย เด็กผู้ชายอายุ15 16วัยรุ่นถ่ายคลิปทำสีเจ๊แต๋วหน่อยด่าเจ๊แต๋วหน่อยเจ๊แต๋วหน่อยอย่างนี้เลยนะ
ไม่แหละก็เมื่อก่อนพี่ค่อมไงเขาก็พี่ค่อมด่าไอ้สัตว์หน่อยตอนเนี้ยพี่ก็เจ๊แต๋วด่า
เจ๊แต๋วด่าหน่อย
เดี๋ยวก็ตามพี่ค่อมไป
แสดงว่า อุ้ย อุ้ยแสดงว่าถ้าภาคต่อๆไปก็เราก็ยังจะพร้อมเล่นอยู่ ถ้ามี
พร้อมอยู่
มันพร้อมโอนมาล่ะ มันพร้อมโอนไหมล่ะ
ถ้าเงินเข้าบัญชีมาก็
ก็เล่นเหมือนเดิม
ก็เล่นเหมือนเดิม
ฝากหน่อยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
จะได้ดูแล้วค่ะ
เอาฝากไว้เจ๊แต๋ว
อีกประมาณก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
8 วัน
8 วันก็ 14 รอบเพจอย่าลืมเชิญชวนทุกคนนะที่พารากอน วันที่ 13 6โมงเย็นเป็นต้นไป พอหลังจากวังน้ำเสร็จแล้วปั๊บวันรุ่งขึ้นอีกวังฉายทั้งประเทศ หอแต๋วแตกแหกสับประโยค
หนูบอกเลยว่าภาคเนี้ยคือเรื่อง
สับประโยคคำว่าสับประโยคเนี่ยเจ๊แต๋วเองเนี่ยถ่ายได้ครึ่งเรื่องจึงรู้ว่ามันคืออะไร
ไม่รู้นะ
ไม่รู้นะ
เขาถามว่าไอ้โค้กมันเป็นอะไร
มันคืออะไรวะไอ้สับประโยคเนี่ย
คือมันเป็นการ featuring กันระหว่างภาพยนตร์เรื่องธี่หยดกับสัปเหร่อก็กลายเป็นหอแต๋วแตกแกะแหกสับประโยชน์เพราะว่าเป็นหมู่บ้านสับประโยชน์
ไม่มีใครคิดได้มีมังคนเดียว
ก็ฝากด้วย 14 มีนาคมนี้หนูเชื่อว่าก็เป็นภาพยนตร์ที่หลายๆคนน่าจะเข้าไปขำแล้วภาคเนี้ย มันเป็นภาคที่แบบ ตกใจจริงอ่ะ บอกเลยว่าเป็นภาคที่น่ากลัวด้วย
ภาคอื่นตลก 80%น่ากลัว 20%น่ากลัวน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนีผีแบบตลกหนีผีแบบตลกแต่ภาคนี้ตลก 50%อีก 50%ตกใจกลัวเลย
ใช่น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวแล้วก็บอกได้เลยว่าจะมีช็อตมีมีม ให้เอาพี่ๆเอาไปเล่นเอาไปล้อใน TikTok ได้แน่นอน แค่ฉากเปิดนี้ก็มาแล้ว
กี่ร้อยกี่พันล้านดีคะ
ก็กี่ร้อยกี่พันล้าน
ขอแค่ทุกคน
2 ล้านกูก็ดีใจแล้ว
จะเป็นนางเอก
หน้า
เหรอ
หน้าติช่าแบบประเภทแบบหัวเปิดออกมาทีแผลแบบหยดหยดติ้ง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 มีแบบเลือดมีอะไรละแล้วประชันหน้ากับเจ๊แต๋วอย่างเงี้ย ไงกูทำยังไงวะ น่ากลัวมาก
น่ากลัวน่ากลัว
ฝากถึงพี่กระเทยนิดนึงไหมคะซีนนี้น่ะ
ก็หนูว่าซีนเนี้ยจริงๆแล้ว ยินดีนะแล้วก็ดีใจที่จะได้มาเล่นในซีนเนี้ยหนูเป็นคนที่เสพข่าว และเป็นคนที่เสพเรื่องราวหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละอย่างที่บอกว่า กระเทยอ่ะมันจะมีความแหม่งๆกันมีความสวยเลิศเชิดหยิ่งใส่กันก็จริง แต่ในเมื่อเราต้องรวมพลังกันหนูว่า ใครก็ทำร้ายประเทศไทยไม่ได้ โดยเฉพาะกระเทยไทยจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ไอ้พวกนี่คือสนับสนุน ให้แบบว่า
เป็น
กระเทยกัน
อย่าใช้ความรุนแรงไม่เอา
ไม่เอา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 
นักข่าวก็กระเทยทั้งหมดแล้วค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อยู่ข้างบนก่อนนะ
ว่าแล้วพูดกับ
อ่ะหนูขอกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม